สวัสดีค่ะวิดีโอชุดนี้นะคะเป็นการบันทึกเงินหักนะคะ ให้เราเข้ามาที่เงินหักค่ะแล้วก็ดับเบิลคลิก จากนั้นให้เราดูสาขาสำนักงานตั้งแต่วันที่นะคะ ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด นะคะ ถึง ยี่สิบแปด ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด นะคะ จากนั้นให้เรากดโอเคค่ะซึ่งหน้าจอก็จะขึ้นมาโดยที่ไม่มีเอกสารเลยนะคะ ให้เรากดเพิ่มค่ะ รหัสพนักงาน ถ้าเราจำไม่ได้นะคะ เราก็ใส่จุดกด enter ค่ะ คือ นายดีจริงแน่นอนนะคะ นายดีจริงแน่นอนก็คือ ศูนย์สอง นะคะ เมื่อเจอแล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นวันที่นะคะ ให้ใส่ ยี่สิบแปด ศูนย์สองห้าแปด นะคะประเภทเงินหัก เราใส่จุดกด enter ค่ะ ก็คือเขาถูกหักจากการขาดงานนะคะ เมื่อเจอแล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นยอดเงิน เขาถูกหัก ห้าร้อย บาท ก็ใส่ ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็กด enter ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ การบันทึกเงินหัก ก็ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึก จากนั้นกด escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด yes เราก็จะได้เอกสารขึ้นมาหนึ่งฉบับนะคะ รหัสพนักงาน ศูนย์สอง ชื่อพนักงาน ดีจริงแน่นอนนะคะ ประเภทเงินหักนะคะ คือขาดงานจำนวนเงิน ห้าร้อย บาท แล้วกด escape ออกค่ะ เราเป็นอันเสร็จสิ้นการบันทึกเงินหักนะคะ